ลัคนาเมถุนเราว่าเดี๋ยวมันจะต้อง เริ่มจากเดือนนี้มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับงาน อย่างเช่น มีการยกย้ายทีม ยกย้ายหัวหน้า เอาเราไปอีกทีมหนึ่งหรือว่าหัวหน้าที่เราทำอยู่ตอนนี้ย้ายไปอีกทีมหนึ่งแต่ว่า ไม่ว่าจะยังไงก็ตามมีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามอย่างน้อยที่สุดก็ย้ายโต๊ะก็ได้ค่ะ มันจะไปสู่ในทางที่มันดีขึ้น หรือบางคนมีการเดินทางเพราะงานแบบนั้นก็ได้นะคะ การพูดคุยกับผู้ใหญ่ พูดคุยกับ แบบคนที่โตกว่าหรือหัวหน้าอะไรเงี้ยช่วยเหลือเราได้ค่อนข้างดีนะคะ ไม่แย่เลยนะช่วงเนี้ย มีปัญหาอะไรก็คุยกับหัวหน้าได้เลยนะคะ สิ่งที่เราจะต้องระวังคือความคิด ดาวเจ้าตัวเราอะยังอยู่กับดาวมรณะอยู่คือดาวเสาร์แล้วอยู่ในเรือนราหูเป็นดาวคู่ศัตรู บางทีมันหวั่นไหวง่ายแล้วมันจินตนาการไปในเรื่องลบๆตลอดเวลา เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจด้วยว่านี่คือเรื่องจินตนาการ หรือเราเคยทำพลาดอันนี้มา แล้วเราก็คิดวนอยู่ที่เดิมในเรื่องความพลาดของเราอันที่มันเป็นอดีตไปแล้วแบบนี้ค่ะ มันจะปล่อยวางไม่ได้แล้วมันไม่ได้ช่วยให้เราพัฒนาเลย เพราะฉะนั้นต้องระวังความคิดของตัวเองนิดนึงนะคะ แล้วก็ คำพูดหรือสีหน้าการแสดงออกด้วยเนาะ อีกอย่างหนึ่งคือ สุขภาพสำหรับลัคนาเมถุนนะอย่า active มากเกินไปแค่นั้นเลย เดือนนี้แค่อย่า active มากเกินไปอย่าทำอะไรที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราไม่แน่ใจว่าเราทำได้หรือเปล่าแต่เดี๋ยวลองสู้ดูก่อนไม่ต้องสู้นะคะ เดือนนี้เอาที่เรารู้ว่าเราโอเคแล้วค่อยทำเพราะว่าเมถุนน่ะ เวลาเป็นอะไรแล้วอ่ะมันชอบเป็นนานอ่ะมันเป็นเรื้อรังคุณจะรำคาญ เพราะฉะนั้นระวังโรคเก่าๆระวังความ active เกินไปหรือระวังเราเป็นหวัดอะไรนิดๆหน่อยๆเราไม่รีบรักษามันก็เลยเป็นเรื้อรังอย่างเช่นเจ็บคอก็เจ็บคออยู่นั่นแหละ6 เดือนอย่างนั้นอ่ะมันจะเป็น feel รำคาญนะ <coughs> แต่นอกนั้นโอเคสังคมก็ช่วยเหลือเราดีใครได้เพื่อนใหม่ทำงานกลุ่มอะไรก็ดีนะคะงานที่มันเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียหรือการที่เรารู้สึกว่าเราต้องเริ่มหาความรู้อะไรใหม่ๆหรือคิดอยาก up level ตัวเอง upskill ตัวเองทำเลยนะคะเป็นช่วงจังหวะที่ดีมากๆนะคะ แต่นอกนั้นเราว่าโอเคนะ ในเรื่องของความรักเจอจากโซเชียลมีเดียนะคะ ค่อนข้างดีแล้วก็คนที่มีคู่อยู่แล้วอันนี้ระวังปากเสียง ทั้งคู่เราแล้วก็ตัวเราเองปากไวทั้งคู่เลยเพราะฉะนั้นก็ระวัง fighting กันนิดนึงนะคะ ไทม์ไลน์ของลัคนาเมถุนจริงๆเดือนนี้ไม่แย่เลยนะ แค่อาจจะต้องระวังการที่เราคิดวนเรื่องเก่าๆเรื่องที่มันเป็นแต่ปัญหาอะไรเงี้ยตัดออกไปนิดนึงนะคะวันที่1ถึง6 1ถึง10 1ถึง10การเงินดีอาจจะมีการเดินทางซึ่งก็ปกติใครไปเดินทางกลับบ้านสงกรานต์อะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็วันที่11ถึง20 11ถึง20ถ้าใครทำงานอยู่มีชื่อเสียงค่อนข้างง่ายนะใครเป็นอินฟลูเอนเซอร์อะไรใดๆก็มีชื่อเสียงค่อนข้างง่ายชื่อเสียงจากการงานของเรานะคะเหมือนเราทำงานอันนี้ออกมาได้ดีแล้วเราก็ happy กับงานที่เราทำด้วยนะคะวันที่21ถึง25อันนี้เสน่ห์แรง ขอใครไปเดทจะจีบใครอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ช่วงเวลานี้ได้เลยนะคะแล้วก็26ถึง30อาจจะต้องมีการตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับงานจะอยู่หรือจะไปหรือจะไปเรียนต่อดีจะยังไงหรือบางคนอาจจะมีการติดต่อเจรจาเรื่องการงานกับต่างประเทศก็ได้นะคะก็ดูประสบความสำเร็จค่อนข้างง่ายนะคะ